บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือ ผู้ใหญ่อัมพล ผู้พิทักษ์แห่งเกาะพิทักษ์
เมื่อก่อนนี่จริงๆวิถีนะวิถีของคนเกาะพิทักษ์นะไม่ว่าของคนเกาะพิทักษ์หรือใครก็ได้ที่อยู่ติดทะเลตามวิถีเนี่ย ส่วนมากชาวประมงจะสร้างบ้านลงในทะเลหมดนั่นคือวิถีจริงๆนะ
เกาะพิทักษ์จากสภาพเดิมที่มีแต่ความเสื่อมโทรมและน้ำเน่าเสีย ที่ไม่มีแม้แต่ปลาสักตัว ชาวบ้านสร้างบ้านยื่นเข้าไปในทะเล และทิ้งขยะ ทิ้งเศษอาหารลงทะเล เกิดปัญหาโคลนเน่าเหม็น และน้ำเสียก็เกิดขึ้น
ประกาศเกาะพิทักษ์รัฐเป็นรัฐอิสระเมื่อปี 38 ผมเป็นผู้ใหญ่ผู้ประกาศเลยนะไม่ขึ้นกับประเทศไทยนะ ดูแลด้วยตนเองนะตั้งแต่ปี 38 นะ แล้วก็ทำงานขับเคลื่อนตัวเองมาตลอด ทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดต้องมองตัวเองให้ได้ว่าตัวเองเป็นผู้ทำลายด้วย หลังจากนั้นชุมชนหรือหมู่บ้านหยุดทำลายแล้วมาดูแลกันนะแล้วค่อยว่าคนอื่น ผมสอนคนเกาะพิทักษ์แบบนี้
จากปัญหาที่เกิดทำให้อัมพล ธานีครุฑหรือผู้ใหญ่รัง ผู้นำชุมชนเกาะพิทักษ์ได้ฟื้นฟูบ้านเกิดของตัวเองให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม อีกทั้งยังพลิกฟื้นเกาะพิทักษ์ให้เป็นชุมชนนักท่องเที่ยวเกาะพิทักษ์สร้างรายได้เสริมแก่ลูกบ้าน
เกาะพิทักษ์ติดหนึ่งของประเทศไทยเรื่องการท่องเที่ยวโดยชุมชน ถามว่าสำเร็จ จริงๆคนเกาะพิทักษ์อยู่ได้แล้วอยู่ได้เรื่องการท่องเที่ยวนะและเป็นที่ว่ามันได้สำเร็จเพราะอะไรท่านรู้ไหม เอาการท่องเที่ยวเชื่อมโยงทุกเรื่องตั้งแต่สิ่งแวดล้อมมา ตั้งแต่เสริมสร้างอาชีพทุกอย่างของชาวบ้าน ดูแลทุกเรื่องนะ เรารู้จักเชื่อมไม่ได้ ดังนั้นเกาะพิทักษ์เหมือนเป็นแม่แบบให้จังหวัดชุมพร
ณ ปัจจุบันเกาะพิทักษ์เกาะเล็กๆกลับมาเป็นเกาะที่อุดมสมบูรณ์ด้วยธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง เป็นสวรรค์บนดินของนักท่องเที่ยวที่รักธรรมชาติ เกาะพิทักษ์มนต์เสน่ห์แห่งแดนใต้ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน